อย่าให้ใครมาบอกว่าคุณทำสิ่งไหนได้ทำสิ่งไหนไม่ได้ รอบรั้วปีศาจแดงประจำวีคเอนด์ที่ 2 ของเดือนกุมภาพันธ์ มาพร้อมเสียงประทัดและบรรยากาศของวันตรุษจีน กับคำพูดเปิดหัว ที่กลั่นมาจากปากคำสัมภาษณ์ของดาวรุ่งอีกหนึ่งคนของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนามว่าวิลลี่ คัมบอล่าบัณฑิตลูกหนังจากอะคาเดมี่ปีศาจแดงซึ่งมีโอกาสได้เข้ารับการผลักดันขึ้นทีมชุดใหญ่มาในซีซั่นนี้ โดยในการสัมภาษณ์กับทางแฮร์รี่โรบินสันผู้เชี่ยวชาญด้านระบบเยาวชน และสื่อของสโมสร ในหัวข้อ Fight for Your Dream หรือสู้เพื่อฝันของตัวคุณเองวิลลี่ คัมบอล่าล่นวาทะเด็ดเอาไว้ว่า ในชีวิตนี้จงอย่าให้ใครมาเป็นคนกำหนดว่าสิ่งไหนที่คุณทำได้ สิ่งไหนที่คุณทำไม่ได้ คัมบอล่าในวัย 19 ปี ประเดิมเล่นทีมชุดใหญ่นัดแรกเมื่อเดือนธันวาคมในเกมพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด จากนั้นจึงถูกส่งลงมาในฐานะตัวสำรอง เกมวันแกะกล่องของขวัญที่พบกับแอสตันวิลล่าต่อหน้าสาวกปีศาจแดงในโรงละครแห่งความฝัน ซึ่งโอกาสที่ได้แสดงตัวต่อหน้าแฟนบอลในโอลด์แทฟฟอร์ดนี่เองที่ทำให้วิลลี่ คัมโบล่ากล่าวอย่างไม่ปิดบังความปลาบปลื้มใจว่านี่คือไฮไลท์อันยิ่งใหญ่สำหรับชีวิตการเล่นฟุตบอลที่เขาคงไม่มีวันลืมได้สำหรับคัมโบล่าถือเป็นเด็กหนุ่มที่มีความเข้มแข็ง คาแรคเตอร์ชัดเจน กล้าหาญกล้าแสดงออก ซึ่งถือเป็นสารตั้งต้นหัวเชื้อสำคัญผลักดันชีวิตเขาบนถนนสายลูกหนังมาจนวันนี้ โดยส่วนตัวผมคิดว่าเช่นเดียวกับเด็กทุกคนมันเป็นแค่เรื่องของการเล่นฟุตบอลกับเพื่อนฝูง บางครั้งก็คนเดียวไม่ได้ดูอะไรอื่นมากมาย เป็นแต่เพียงการเล่นกับลูกฟุตบอลและคิดถึงมันตลอดเวลา ผมคิดถึงความใฝ่ฝันของผมเยอะมากๆ มันเป็นโมเมนต์ที่ยอดเยี่ยมเลยนะ ที่ได้แบ่งปันสิ่งที่ฝันนั้นกับครอบครัวและเพื่อนๆในวัยเด็ก ผมเองมีความทรงจำที่สวยงามมากกับสิ่งนั้น สิ่งสำคัญคือการมีลูกบอลที่ตัว หรือไม่เช่นนั้น ก็เป็นเรื่องของการหาขวดน้ำหรืออะไรสักอย่างมาแทนลูกบอลหนึ่งในเรื่องที่หลายคนไม่ทราบเกี่ยวกับวิลลี่ คัมบอล่าก็คือสโมสรแห่งแรกของเขานั้นเป็นสโมสรที่อองโตนี่มาซิยาลและปาทิตเอฟล่าเคยอยู่มาก่อน และเคสเอฟล่านั้นยังเป็นแรงบันดาลใจสำคัญของคัมบอล่าในทางส่วนตัวอีกด้วย นั่นก็คือเลอูลิสแน่นอนที่สุดเลย ตอนผมรู้ว่าพวกเขาทำได้ ผมก็คิดแค่ว่าทำไมผมจะทำมั่งไม่ได้ล่ะ บนผนังจะมีเสื้อของรุ่นพี่ที่ก้าวไปสร้างชื่อในที่ต่างๆ ประดับแขวนติดไว้ สิ่งที่ผมคิดตอนเด็กก็แบบว่าสักวันหนึ่ง ผมอยากให้เสื้อที่มีชื่อของผมติดอยู่บนนั้นให้ได้บ้าง ถือเป็นแรงบันดาลใจสำคัญมากสำหรับผม คนทุกคนที่นั่นต่างก็พูดถึงผู้ที่สำเร็จไปก้าวหน้าในอาชีพ ซึ่งมันช่วยได้มากในแง่ที่ว่ามันทำให้คุณรู้ว่าคุณต้องทำอะไร จากบทสัมภาษณ์วิลลี่ คัมบอล่ายังพูดถึงชื่อไอดอลลูกหนังส่วนตัวที่เขาบูชา ซึ่งมีมากมายหลายชื่อทั้งเปาโล มาดินี กาเลสปูโย เซคิโอ ลามอส ไปจนถึงพอลสโคที่เป็นมิดฟิลด์ซึ่งวิลลี่ คัมบอล่าบอกว่าใช่สิทำไมผมจะฝันไม่ได้ล่ะ ถึงผมจะเล่นกองหลังก็เถอะ และอีกคนที่ผมหลงใหลก็คือเนมันยาวิดิตอย่างที่ผมบอกว่าผมไม่ได้นั่งดูฟุตบอลมากมายอะไรหรอก แต่การนั่งดูแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดลงสนามสำหรับเด็กอย่างผมในเวลานั้นมันแตกต่างแบบสุดๆ เพราะทุกคนที่เล่นให้ยูไนเต็ดในช่วงเวลาที่ผมเติบโตขึ้นมา พวกเขาล้วนเป็นแรงบันดาลใจชั้นยอดด้วยกันทั้งสิ้น เช่นเดียวกับบุคคลบางส่วนนอกวงการฟุตบอลที่ก็เป็นแรงบันดาลใจสำคัญให้กับผม ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว พี่น้องโค้ชและเพื่อนๆ ผมคิดว่ามันสำคัญมากนะสำคัญมากกว่าฟุตบอลด้วยซ้ำไป เพราะเมื่อไหร่ที่คุณมีชีวิตที่ถูกต้องนอกวงการฟุตบอล มันหมายถึงคุณก็จะสามารถแสดงผลงานที่ถูกต้องในสนามแข่งขันได้ด้วย ดังนั้นแล้วพวกเขาเหล่านั้นคือสิ่งสำคัญส่วนหนึ่งในชีวิตและเรื่องราวของผม ทุกวันนี้วิลลี่ คัมบอล่ายังคงทำงานหนักต่อเนื่องเหมือนเช่นที่ยังอยู่ในทีมเยาวชนนะครับ ไม่ได้มีอาการหลงลืมรากเหง้าหรือลอยย่ำเดินว่าตนเองมาจากจุดไหน ความหวังของเขาคือการได้โอกาสลงเล่นมากขึ้นและคิดไกลกว่านั้นก็คืออยากสะสมประสบการณ์เพื่อที่อนาคตจะได้แบ่งปันมันให้กับเด็กรุ่นหลังๆที่จะเติบโตขึ้นมาตามเส้นทางในแบบที่เขาเป็นซึ่งเมื่อถูกถามว่าจะแนะนำน้องๆรุ่นหลังจากตัวเขาที่มีความฝันในด้านฟุตบอลยังไงดีบ้างตัวเขาตอบว่าก่อนอื่นเลยคุณต้องเริ่มต้นมีความฝันก่อนการที่คุณจะทำอะไรสักอย่างในชีวิตมันเริ่มต้นจากการต้องมีความฝันเมื่อมีความฝันแล้วต่อไปคุณก็จะทำทุกอย่างที่จะสู้เพื่อความฝันนั้นผมมองว่าความฝันคือเรื่องง่ายที่สุดไม่มีต้นทุนอะไรแต่การสู้เพื่อมันนั่นแหละที่จะเป็นกระบวนการที่ซับซ้อนขึ้นเพราะว่าคุณไม่อาจรู้อนาคตว่าต้องเผชิญกับอะไรบ้างบนเส้นทางการต่อสู้เพื่อมันสิ่งที่ผมเรียนรู้ก็คือทุกการเดินทางของแต่ละคนล้วนแตกต่างกันฉะนั้นแล้วคุณต้องไม่มองที่การเดินทางของคนอื่นเพราะคุณไม่สามารถรู้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างวันหนึ่งคุณอาจจะอยู่บนจุดสูงสุดแต่อีกวันก็พบว่าตัวเองตกจากสวรรค์ฉะนั้นแล้วจงสู้เพื่อความฝันและอย่าให้ใครมาบอกว่าคุณทำอะไรได้หรือทำอะไรไม่ได้ถ้าคุณอยากจะทำก็จงทำมันเลยทุกอย่างมันเป็นไปได้เสมอแค่เพียงสู้เพื่อมันจงมีความมั่นใจในตัวเองและจงแน่ใจว่าเท้าของคุณติดดินอยู่เสมอด้วยอย่าหลงอย่าลอยอย่าคิดว่าตัวคุณเจ๋งแล้วอย่าคิดว่าคุณเก่งแล้วเพราะอย่าลืมว่ามันไม่ใช่แค่คุณคนเดียวที่มีความฝันเหมือนกันนี้ซึ่งพวกเขาก็พร้อมจะช่วงชิงพื้นที่ความฝันจากคุณได้เสมอมันจะมีสถานการณ์ที่เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายแต่นั่นแหละมันจะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นจะทำให้คุณมีความยืดหยุ่นสูงขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นไม่ว่าจะในฐานะนักฟุตบอลและในฐานะคนคนหนึ่งวางเท้าคุณให้ติดกับพื้นบอกตัวเองว่านี่คือระดับที่คุณอยู่แต่คุณรู้ว่าคุณสามารถไปได้ไกลขนาดไหนนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดที่ผมน่าจะแนะนำคนอื่นๆได้ถือเป็นดาวรุ่งที่มีทัศนคติน่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับสำหรับเจ้าหนุ่มวัย 19 ปีวิลลี่คัมโบล่าและเชื่อว่าน่าจะเป็นพลังงานบวกให้กับเพื่อนๆในเช้าวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ไม่มากก็น้อยครับซึ่งจากบทสัมภาษณ์ชิ้นนี้ของวิลลี่คัมโบล่าที่เจ้าตัวมีการนำไปลงไว้ในบัญชี IG ของสโมสรเองก็ได้ทำให้มีปฏิกิริยาตอบสนองกลับมาจากประเทศเอฟล่าในท่วงทำนองของความรู้สึกภาคภูมิใจในชุดความคิดที่คัมโบล่าได้เผยออกมาให้รับรู้กันโดยอดีตแบ็กซ้ายระดับตำนานของสโมสรอย่างเอฟล่าเขียนข้อความตอบกับบทสัมภาษณ์ชิ้นดังกล่าวว่ามันต้องแบบนี้สินั่นคือทั้งหมดที่เราขอความหลงใหลและความรักในสิ่งที่กำลังทำนายทำได้เยี่ยมมากนะวิลลี่ฉันภูมิใจในตัวนายมากจริงๆวันเสาร์สบายๆแบบนี้พาไปดูเรื่องราวเบาๆน่าสนใจอีกเรื่องของเดวิดกิลอดีต CEO มือทองคู่บุญของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันซึ่งเดวิดกิลได้มาร่วมรายการไฟว์ของลิโอเฟอร์ดินานด์ทางช่อง YouTube และหนึ่งในไฮไลท์น่าสนใจก็คือเรื่องความเสียใจครั้งใหญ่ที่สุดในช่วงเวลาที่เขาทำงานกับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเรื่องดังกล่าวก็คือการหักกันระหว่างยอดกุนซือชาวสกอตและยอดกัปตันทีมรอยคีนที่ตามมาด้วยการแยกทางของรอยคีนในเดือนพฤศจิกายนปี 2005 โดยเดวิดกิลเล่าว่าผมเคยพูดเรื่องนี้กับเซอร์อเล็กแล้วมันคือหนึ่งในเรื่องเดียวเลยที่ผมเสียใจมากๆที่มันจบแบบนั้นเพราะต่างฝ่ายต่างก็ยิ่งใหญ่เติมเต็มกันและกันมากๆการที่เห็นพวกเขาแตกหักและแยกย้ายกันไปแบบนั้นมันน่าเสียดายผมรู้สึกเช่นนั้นจริงๆรอยเป็นกัปตันทีมที่โคตรจะสุดยอดแล้วการพังลงด้านความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขามันเป็นอะไรที่ซับซ้อนมากๆมันคือเรื่องของการที่คุณมีคนประเภท The Winner 2คนที่มีความเชื่อมั่นในชุดความคิดของตัวเองสูงมากและมันก็ไปถึงจุดนั้นทั้งที่เราควรได้เฉลิมฉลองความยิ่งใหญ่ของรอยคีนที่ทำมาไว้หลายปี ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสำคัญในหน้าประวัติศาสตร์สโมสรที่เชื่อว่าแฟนผีหลายคนยังไงก็จำได้หรือต่อให้เกิดไม่ทันแต่ก็น่าจะรับทราบเรื่องราวความเป็นมาว่าทำไมเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันถึงต้องจำใจทำลงวินัยความเป็นทีมเอาไว้และเลือกจะแยกทางกับขุนพลเอกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งในยุคสมัยการทำงานของเขาในแบบที่จบกันไม่สวยเท่าไหร่แต่อย่างน้อยมันก็เป็นภาพสะท้อนของคำว่ามืออาชีพนะครับในยุคสมัยที่โซเชียลมีเดียยังไม่เบ่งบานเท่าปัจจุบันการปฏิบัติของท่านเซอร์หากถ้ามันเป็นในยุคปัจจุบันคงน่าจะโดนแฟนบอลสายบูชาปัจเจกบุคคลกลด่ากันยับเยินไม่น้อยแต่นั่นคือเรื่องของมุมมองคนทำงานมุมมองจากสายตาของคนที่ต้องบริหารจัดการภาพรวมของคำว่าทีมซึ่งเมื่อรอยคีนตัดสินใจออกมาแสดงความคิดเห็นเผ็ดร้อนเชิงตำหนิเพื่อนร่วมทีมหลายคนออกสื่อถึงแม้เทปดังกล่าวนั้นจะถูกเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันระงับการออกอากาศเอาไว้ได้ทันแต่มันก็ถือว่ามากพอที่ท่านเซอร์จะต้องจัดการให้เห็นเป็นเยี่ยงอย่างอีกครั้งว่าสำหรับคำว่าสโมสรฟุตบอลที่ประกอบรวมกันจากหลากหลายคนนั้นหากใครคนหนึ่งเริ่มคิดว่าต้นใหญ่กว่าสโมสรคนคนนั้นแม้จะยิ่งใหญ่เป็นมหาราชลูกหนังขนาดไหนก็หนีไม่พ้นบทลงโทษทางวินัยไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเป็นตัวอย่างของคำว่าไม่มีผู้เล่นคนไหนยิ่งใหญ่เกินไปกว่าสโมสรที่ตนเองเป็นผู้เล่นส่วนอีกข่าวที่ถูกไฮไลท์ขึ้นมาอีกครั้งเรียกว่ากลับมาอยู่ในความสนใจอีกหนก็คือความเชื่อมโยงระหว่างเฟรงกี้เดยองกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถูกจุดขึ้นมาอีกแล้วโดยสื่อทางสเปนนำเสนอเนื้อหาแบบหลวมๆเอาไว้ว่าเวลานี้ท่าทีความหวงแหนในตัวเฟรงกี้เดยองของทางบาร์ซ่านั้นดูอ่อนลงไปกว่าเดิมเยอะมากถึงขั้นที่บาร์ซ่าพร้อมจะเปิดไฟเขียวให้มิดฟิลด์ชาวดัตช์สามารถย้ายทีมได้ในช่วงตลาดหน้าร้อนกลางปีนี้พร้อมระบุว่าสถานการณ์อนาคตของเดยองในทัพบาร์ซ่านั้นไม่มีความแน่นอนและค่อนข้างใกล้เคียงกับประตูทางออกซึ่งทางสโมสรพร้อมจะรับฟังข้อเสนอที่ดีที่สุดที่อาจมียื่นเข้าไปให้กับพวกเขาโดยประเด็นสำคัญอย่างหนึ่งที่ถูกหยิบมาพิจารณาก็คือตัวเลขค่าเหนื่อยของเดยองที่สูงถึงฤดูกาลละ 24.8 ล้านยูโรซึ่งโอเคแหละครับว่าในแง่ผลงานที่เจ้าตัวแสดงออกมาในสนามมันไม่เชิงว่าไม่คุ้มค่าอะไรเพียงแต่บาร์เซโลนาอาจเล็งเห็นว่ามันน่าจะดีกว่าหรือไม่ที่จะรีเซ็ตเพดานค่าเหนื่อยเสียใหม่โดยการจำหน่ายผู้เล่นที่รับค่าเหนื่อยสูงๆของทีมออกไปสัก 1-2 คนซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือชื่อของเฟรงกี้เดยองตามที่เป็นข่าวรายงานกันออกมาสำหรับเฟรงกี้เดยองกับปีศาจแดงก็อย่างที่ทราบกันดีว่านี่คือเป้าหมายลำดับแรกสุดเลยนับตั้งแต่เอริกเทนฮากเข้ามาทำทีมปีศาจแดงเมื่อช่วงปี 2022 แต่จนแล้วจนรอดก็แคล้วคลาดกันมาตลอดซึ่งส่วนสำคัญเกิดจากตัวนักเตะไม่มีความปรารถนาอยากย้ายออกไปใช้ชีวิตที่อื่นนอกจากมหานครบาร์เซโลนาสื่อบางเจ้ายังตีรายงานใส่ไข่ด้วยนะครับว่าตัวเฟรงกี้เดยองค่อนข้างผิดหวังกับบางอย่างที่เกิดขึ้นที่บาร์ซ่าเช่นเรื่องเป้าหมายการอยากคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งทีมดูจะไม่ใกล้เคียงในการขยับกลับไปยืนในจุดนั้นตลอดหลายปีหลังย้ำว่าตรงนี้สื่อใส่ไข่นะครับก็ต้องพิจารณากันอย่างมีสติและใช้วิจารณญาณประกอบด้วยทีนี้ถามใจแฟนผีถึงตรงนี้ยังมีความรู้สึกอยากได้เฟรงกี้เดยองอยู่หรือไม่ตัวเลขค่าตัวน่าจะสูงระดับ100กว่าล้านเพราะที่สื่อกะเก็งกันเชื่อว่าบาร์ซ่าต้องการระดมเงินจากการขายนักเตะระดับสตาร์2คนให้ได้ยอดสัก200ล้านยูโรซึ่งนอกจากเดยองอีกคนก็คือโรนัลด์ อาราโคที่ก็มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูไนเต็ดมาบ้างเมื่อช่วงตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมาแต่เป็นกระแสข่าวในทำนองที่ว่าหากดีลเกิดขึ้นจริงก็จะเป็นช่วงหน้าร้อนมากกว่าส่วนเคสเฟรงกี้เดยองก็อย่างที่จั่วหัวไว้นั่นแหละครับว่าถามความรู้สึกลึกๆของเด็กผีช่วงนี้ที่มีคอบบี้ไมนูก้าวขึ้นมาแสดงตัวแล้วว่าพร้อมจะเป็นผู้เล่นในตำแหน่งเฟรงกี้เดยองที่เอริกเทนฮากตามหามานานแล้วถ้าโอกาสเปิดให้กลับไปเดินดีลเฟรงกี้เดยองขึ้นมายังจะสนใจกันอยู่หรือไม่